สวัสดีครับวันนี้ ขอนำเอาความรู้เกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนานะครับซึ่งเป็นเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจนะครับมา เล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นเรื่องของ เล่าจื๊อกับขงจื๊อนะครับที่เล่าไว้โดยอาจารย์เสถียรโพธินันทะนะครับ ท่านเล่าว่าเล่าจื๊อและขงจื๊อเนี่ยเป็นบุคคลร่วมยุค กับพุทธสมัยก็คือ ตอนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานเนี่ย ขงจื๊อเนี่ยเป็นเด็ก8ขวบ นะครับแล้วก็เล่าจื๊อเนี่ย มีอายุมากกว่าขงจื๊อประมาณ20ปี ก็คือประมาณ28ปีอายุตอนนั้น ก็คือขงจื๊อเป็นเด็กอยู่แล้วก็เล่าจื๊อเนี่ยเป็นคนหนุ่มในสมัยปลายพุทธกาลนะครับ แล้วก็ มีคำพูดที่อาจารย์เสถียรเล่าว่า เป็นคำพูดที่ประหลาด ที่ขงจื๊อกล่าวถึง พระพุทธเจ้านะครับ ก็คือ มีเรื่องเล่าว่าตอนที่ขงจื๊อเริ่มเป็นที่รู้จัก ในเมืองจีนเริ่มเป็นที่ เริ่มมีชื่อเสียงเริ่มเป็นที่เคารพ ของผู้คนในประเทศเนี่ย มีปราชญ์คนหนึ่งเข้าไปถามขงจื๊อ ว่า ท่านอาจารย์ เนี่ย เป็นบรมปราชญ์หรือเปล่า ขงจื๊อก็บอกว่าเปล่า ฉันเป็นเพียง ผู้ใคร่ในการศึกษาแล้วก็เป็นผู้ที่ สดับรับฟังมามากเท่านั้นเอง ผู้ถามก็ถามว่าถ้าอย่างนั้นถ้ายกอาจารย์เสีย ตำหัวคือกษัตริย์โบราณของจีน3พระองค์เนี่ยจริงๆเป็นกษัตริย์ในนิยายจีน3พระองค์เนี่ย ถือว่าเป็นบรมปราชญ์ได้หรือไม่ ขงจื๊อก็บอกว่า ยัง เพราะว่า ตำหัวหรือกษัตริย์3พระองค์เนี่ยเป็นเพียงแต่ผู้มีเมตตากรุณาสูงเท่านั้น แล้วก็ปกครองประเทศให้มีความร่มเย็นเป็นสุข ผู้ถามก็ถามต่อว่าถ้าอย่างนั้นยกท่านอาจารย์เสียยกตำหัวเสียอูตี้คือกษัตริย์5พระองค์เนี่ย สามารถที่จะยกย่องว่าเป็นบรมปราชญ์ได้หรือไม่ ขงจื๊อบอกว่ายังไม่สมควร เพราะว่า อูตี้เนี่ย เป็นเพียงแต่ นักปกครองผู้ยิ่งใหญ่ ที่มีสติปัญญาสูงเท่านั้น ยังไม่สมควรที่จะได้รับการยกย่องว่าเป็น บรมปราชญ์ ผู้ถามก็งงแล้วก็ สุดท้ายก็ถาม ขงจื๊อโดยตรงว่า ถ้าอย่างนั้นท่านอาจารย์มีความเห็นว่าใคร ที่สมควรได้รับการยกย่องว่าเป็นบรมปราชญ์ ขงจื๊อก็อึ้งไปพักหนึ่ง แล้วก็คล้ายกับ ตรึกตรอง แล้วก็พูดออกมาว่า ตัวฉันเองได้ยินมาว่า มี ท่านผู้หนึ่ง อุบัติในทาง ประเทศ ทางตะวันตก ติดกับประเทศจีน ท่านผู้นี้สั่งสอนผู้คนโดยไม่ใช้อาชญาแต่ผู้คนก็ ยินยอมที่จะปฏิบัติ ตามด้วยความเต็มใจ เรา ในความเห็นของเราเราคิดว่า ท่านผู้นี้แหละ ที่จะเป็น บรมปราชญ์ของโลกได้จริงๆซึ่งคนในสมัยหลังเนี่ยก็นักปราชญ์ในสมัยหลังก็มา นิยามกันว่าบุคคลคนนี้น่าจะหมายถึงใครนะครับเขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยว่าเป็นใคร ก็ จากการนิยามก็คือ ประเทศที่อยู่ทางตะวันตกของประเทศจีนก็คืออินเดีย และบุคคลที่สั่งสอนผู้คนโดยไม่ใช้อาชญานั่นก็ให้ความร่มเย็น กับสังคมในอินเดีย โดยไม่มีการใช้พระเดชบังคับบัญชาก็คือพระพุทธเจ้า นะครับ ก็คือ ตอนที่พระเจ้าปรินิพพานเนี่ย ขงจื๊อก็ยังเป็นเด็กอยู่แล้วก็ เชื่อกันว่า กิตติศัพท์ในพระคุณในพุทธคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ย เขาเรียกว่า เข้าไปในเมืองจีน โดยการล่ำลือต่างๆนะชาวจีนก็รับรู้ ถึงกิตติศัพท์ของพระพุทธองค์ด้วย อาการอย่างนี้นะก็คือมีเสียงล่ำลือ แล้วก็ ล่ำลือไปจนถึงเมืองจีนนะครับ แล้วก็ ผมก็ไปค้นเพิ่มเติมว่า เมืองจีนเนี่ยมีพระพุทธศาสนาเข้าไปตอนแรกตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ทราบมาว่า เข้าไปเมื่อพ.ศ. 608นะครับโดยกษัตริย์ ของจีนเนี่ย ชื่อกษัตริย์ ฮั่นหมิง ท่านส่งคณะทูต18 คนไปอินเดียเพื่อสืบหาพระพุทธศาสนา แล้วก็กลับมากับพระเถระ2 รูปนะครับ รูปหนึ่งก็คือ พระกาสยะ ปมาตังคะ นะพระเถระชื่อกาสยปมาตังคะ และอีกท่านนึงก็คือพระธรรมรัตนะในปี 608 พ.ศ. 608 ก็คือคนจีนต้องรอหลังจากนั้น608 ปีนะครับถึงจะได้เจอกับ พุทธศาสนา แล้วก็ อีกครั้งหนึ่งก็คือสมัยของ พระถังซัมจั๋งนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ไป อินเดียนะไปสืบค้นพระพุทธศาสนาในอินเดียแล้วก็ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยนาลันทาในปีพ.ศ. 1183 ก็อีกพันปีหลังจากนั้นนะหลังจากขงจื๊อได้พูดแล้วเนี่ย ก็พระถังซัมจั๋งก็เดินทางไปอินเดียนะครับ พระถังซัมจั๋งในความหมายก็คือพระในสมัยถังนะ ซัมจั๋งถ้าเป็นภาษาจีนกลางก็เป็นซันจั้ง ซันก็คือสามจั้งก็คือลักษณะของการ ที่เก็บในความหมายของที่เก็บ หรือว่าฉางในภาษาไทยเนี่ยก็ออกเสียงคล้ายๆกันนะครับ จั้ง ถังซันจั้ง แล้วก็มีเกร็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนที่พระ กาสยปมาตังคะ กับพระธรรมรัตนะเนี่ยกลับจาก อินเดียแล้วเนี่ยก็นำเอาคัมภีร์ ทางพุทธศาสนาเนี่ยกลับไปประเทศจีนแล้วก็ แปลคัมภีร์นั้นออกมาเป็นภาษาจีนเป็นเล่มแรกนะครับ แล้วก็จักรพรรดิ ฮั่นหมิงเนี่ย สร้างวัด ให้กับท่าน เพื่อท่านจะได้ ใช้เป็นที่พำนัก ชื่อวัดว่า วัด แปะ เบยี่ วัดแปะเบยี่แปะนี่ก็แปลว่าขาวเบนี่ก็แปลว่าม้ายี่นี่ก็แปลว่าวัด ก็คือวัดม้าขาว เหมือนกับวัด เล่งเน่ยยี่ในกรุงเทพนะครับ เล่งนี่ก็แปลว่าหลง เน่ยก็แปลว่า มังกรยี่ก็แปลว่าวัดนะครับ มังกรแล้วก็ ดอก เล่งนี่แปลมังกรแล้วก็เน่ยแปลว่าดอกบัวแล้วก็ยี่แปลว่าวัดนะครับ อันนี้ถ้าที่คนมาก็เป็นภาษากวางตุ้งนะครับ ถ้าเป็นภาษาจีนก็ใช้คำว่าหลง เหลียน ซื่อนะครับก็คือ วัด มังกรดอกบัวนะแต่ว่าถ้าแปลแบบ ในความหมายจริงๆอันนี้ผมก็ ยังค้นมาไม่ได้นะครับ คือยี่เนี่ยในภาษาแต้จิ๋วเนี่ยมันจะ แปลว่าวัดเหมือนกับภาษากวางตุ้งนะครับเหมือนกับว่า เส้าหลินเนี่ยคนจีนกลางก็เรียก เส้าหลินซื่อก็คือวัดเส้าหลิน แต่ถ้า ออกภาษาแต้จิ๋วก็จะเป็น เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เซี่ยวลิมยี เซี่ยวลิมยี เซี่ยวลิมยี่นะภาษา แต้จิ๋วที่เรียกวัดเส้าหลินนะครับ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ว่า นำเอาเกร็ดความรู้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ขอหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับแล้วก็ขอขอบคุณ สำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ